คลิปนี้เราจะเทรน เอ ไอ เพื่อใช้ในการเจนภาพสินค้า
จากภาพที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะครับ จนกลายเป็นภาพแบบนี้จะเป็นยังไงติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปเทรนโมเดล เอ ไอ นะครับด้วยภาพของ Product สินค้าของเรานะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็นำไปเจนเป็นรูปภาพใหม่นะครับที่มี Product ของเราในภาพด้วยพร้อมกับรูปที่เป็น
อ่า
เอ ไอ
ครับผม
นะครับพูดง่ายก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยเจนให้หมดเลยทั้ง Product ทั้งคน
ใช่ครับผม ครับ
นะครับผมซึ่ง Product ของเราในวันนี้นะครับเป็นอะไรครับพี่เต้
อ่า product ของเราก็คือเสื้อตัวนี้เลยนะครับผมอ่า
ครับอ่าซึ่งมีโลโก้ของ Storyboard ติดอยู่
ใช่ครับผม
นะครับผมซึ่งแพลตฟอร์มที่เราจะนำมาใช้ในการเทรนโมเดล เอ ไอ ให้เจนรูปภาพเนี่ย
ครับ
จะมีชื่อว่า EverArt นะครับผมหรือเว็บไซต์ everart dot เอ ไอ นะครับโดยแพลตฟอร์มนี้นะครับเขาจะมีฟีเจอร์หลากหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
upscale การเจนรูปภาพนะครับการ restyle นะครับหรือว่าเปลี่ยนสไตล์รูปภาพนะครับการ edit image นะครับหรือแก้ไขรูปภาพเฉพาะส่วนนะครับการเปลี่ยน background แล้วก็การ
ครับ
remove background อะไรประมาณนี้นะครับ
อาจจะเน้นไปที่การทำเกี่ยวกับรูปภาพเป็นหลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือว่าการแก้ไขเนาะ
ครับผม ที่สำคัญสามารถเจนวิดีโอได้ด้วยแพลตฟอร์มนี้
อ่า ครับผม
นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าการใช้งานของแพลตฟอร์มนี้ก็ไม่ได้ฟรีนะครับผม
ครับผม
ก็มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานอยู่นะครับแน่นอนว่าการเทรนแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีเครดิตในการใช้งานด้วยนะครับผมอ่าซึ่งก็จะใช้งานอยู่ที่ห้าร้อยเครดิตนะครับผมหลังจากที่เราเทรนโมเดลเสร็จแล้วเนี่ยการเจนรูปต่อครั้งเนี่ยก็คือครั้งหนึ่งจะเจนได้สี่รูปนะครับ
ครับผม ครับผม
จะใช้ ยี่สิบ เครดิตในการเจนนั่นเองกลับมาที่การเทรนโมเดล เอ ไอ นะครับอ่าซึ่งเราก็เคยทำกันไปแล้ว
ครับผม อ่า ใช่
ก็คือเป็นรูปพี่นุกเลย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็เจนรูปภาพมาใหม่นะครับก็มีรูปรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายพี่นุก
ใช่ครับผมซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ย
<laughs> นะครับ
คือครั้งแรกที่เรา gen คือเรา gen เป็นเหมือนคนเป็นตัวละครเนาะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรา
อืม
gen ให้เฉพาะเจาะจงเป็นเกี่ยวกับ product
ครับ
นะครับ อ่า เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันว่าพอมาเป็น product แล้วเนี่ยเขาจะยังสามารถเทรนโมเดลออกมาให้รายละเอียดเสื้อผ้าหรือว่าโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยจะยังอยู่ครบไหม
อืม ครับเพราะอย่างเสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแบบเนาะก็เป็นเสื้อที่มีลายหรือว่าเป็นเสื้อที่มีโลโก้แบบเรานะครับผมมองว่าที่มีโลโก้เนี่ยก็ค่อนข้างจะท้าทายนิดนึง
นะครับผม ใช่ครับ อ่า ครับผม
เพราะว่ามันจะมีคำเล็กๆด้วยอย่างอย่างโลโก้ของเราเนี่ยก็จะมีคำว่าบอร์ดข้างล่างซึ่งก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราเนี่ยเทรนโมเดล
อ่าใช่ครับ ใช่
เอ ไอ นะครับเพื่อใช้ในการเจนรูปเนี่ยมันคือการสร้างโมเดลส่วนตัวขึ้นมานะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเคยทำได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่ว่าการเข้าถึงการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลย
อ่าครับผม
นะครับไม่ได้แบบมีเข้าแบบเปิดเว็บไซต์กดไม่กี่คลิกก็ใช้ได้เหมือนทุกวันนี้นะครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของโมเดลด้วยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยังเป็นโมเดลตัวเก่าอยู่
อ่าครับ
นะครับอย่างเช่นรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็ยังมีอย่าง Flux หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
แล้วนะครับหรือว่า
ครับ
Flux Dev แล้วก็รวมไปถึง Stable Diffusion เวอร์ชันใหม่ ก็สามารถทำให้เราเนี่ย gen สินค้าเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสินค้าจริงๆของเราแล้ว
อืมโอเคครับ
นะครับ
ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
โอเคครับ เรามากันที่เว็บไซต์ everart dot เอ ไอ นะครับผมอ่าหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า
ครับ
Fine Tune a Model อยู่นะครับ เพื่อใช้ในการสร้างโมเดลของเราขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าเขาก็จะมีในเรื่องของการเทรนอยู่ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ
อ่า
จะมีในเรื่องของสไตล์นะครับ ก็คือสไตล์ของภาพ อย่างเช่นเราเอารูปภาพสัก
ครับผม
ยี่สิบ รูปเนี่ย
อืม
ที่เป็นสไตล์ของเราเนี่ยที่เราคิดค้นขึ้นมาจากที่ไหนก็ได้
ครับ
นะครับผมมา train เนี่ย เอ ไอ เขาก็จะจำสไตล์นี้ แล้วเวลาเรา gen ภาพใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะได้เป็นสไตล์ที่เราต้องการ ต่อมานะครับก็จะเป็น Product นะครับหรือที่เราจะมาพาเพื่อนไปชมกันในวันนี้นะครับผม
ครับผม
คือการเทรนรูป Product รูปสินค้านั่นเองนะครับ
อ่า
ต่อไปก็จะเป็น Face นะครับหรือใบหน้าบุคคลนะครับ
อ่า
ถัดมาก็จะเป็น Text Style นะครับผม
ซึ่งจะใช้ในการเทรนสไตล์ของเทคที่เราต้องการนะครับ ในการ gen รูปภาพใหม่ให้ได้สไตล์เดิมในทุกภาพที่เรา gen ขึ้นมานั่นเอง
อ่าโอเค มากันที่การเทรน Product นะครับผม
ครับผม
ซึ่งการเทรน Product เนี่ยเขาบอกนะครับว่ามีเงื่อนไขในการเทรนด้วยนะครับ หรือว่าเงื่อนไขในการนำรูปที่เราจะใช้เทรนเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่เต้อธิบายนะครับ
อืม ครับผม สำหรับเงื่อนไขนะครับ อย่างแรกคือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพอย่างต่ำ ห้าถึงสิบ รูปนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปภาพที่เรียกว่า High Quality หรือว่ารูปภาพคุณภาพสูง
ครับ ก็ถ้าดูจากตัวอย่างเป็นรองเท้าใช่ไหม แต่ว่าไซส์ที่เขาอัปโหลดมาเนี่ยจะเป็นไซส์แบบใกล้ๆกันหมดเลย
ครับผม อ่า จริงๆก็จะเน้นที่ด้านหน้าเป็นหลักแหละเนาะ
อ่าเป็นด้านหน้าแล้วก็มีความสม่ำเสมอ
นะครับผม ใช่ ในด้านของสีของไซส์ภาพรวมไปถึง angle กล้องนะครับผมก็อยากให้ทุกภาพเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน ถ้าสมมุติว่าเรามีรูปภาพไม่กี่รูปล่ะทำไง เขาบอกว่าให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพที่ดีที่สุดลงไปซ้ำๆเลย คือถ้ามีน้อยก็เอาภาพเดิมที่คิดว่าดีที่สุดอะลงไปเป็นผลลัพธ์เพิ่มเติมย้ำๆไปเลย
ครับผม
นะครับ
อ่ะมากันที่ขั้นตอนการอัปโหลดรูปภาพนะครับ
ครับผม
เราเนี่ยสามารถกดไปที่ browse local file or drop below ได้เลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เราสามารถอัพได้สูงสุดถึง ห้าสิบ รูป ความละเอียดขั้นต่ำที่อัพเนี่ยก็คือไม่ควรต่ำกว่า ห้าร้อยสิบสอง พิกเซลคูณ ห้าร้อยสิบสอง หลังจากที่เราอัปโหลดเรียบร้อยเนี่ยก็อย่าลืมตั้งชื่อด้านบนนะครับ แล้วก็กด submit ได้เลยนะครับผม
อ่า
อ่ะโอเค ซึ่งการเทรนโมเดลเนี่ยจากที่ผมลองมาเนี่ยเขาใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที
อ่า ครับผม
นะครับ พอเรากดไปที่โหมด create นะครับผม วิธีที่เราจะนำโมเดลมาใช้เนี่ยให้กดคำว่าโมเดลซ้ายบนนะครับ
ครับ
เราเลือกไปที่โมเดลที่เรา train ไว้เลยนะครับ
อ่า
อ่า อย่างของเราเนี่ยก็จะเลือกเป็น Storyboard นะครับเป็นเสื้อนั่นเองนะครับ
ครับผม คือเทรนง่ายมากเลย
ใช่
คลิกเดียวจริงๆ
นะครับ
นะครับ
ทีเนี้ยเราก็สามารถตั้ง ratio ได้แล้ว โดยมุมขวาบนเนี่ยสามารถเลือก ratio ได้ตั้งแต่ หนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสี่ สี่ต่อสาม เก้าต่อสิบหก สิบหกต่อเก้า แล้วก็จะมีแบบพาโนรามาด้วยครับ เป็น ห้าต่อหนึ่ง นะครับอันนี้เราก็เลือกเป็น
ครับ
basic แล้วกัน สิบหกต่อเก้า
อ่าครับผม
นะครับ ในส่วนของวิธีการใส่ prompt นะครับ ก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องระบุเป็น
ครับ
trigger หรือว่าชื่อเฉพาะเจาะจง
อ่าเพราะว่าเราเลือกโมเดล
ลงไป ใช่ครับ
อันนี้ที่เรา train มาแล้วนะครับทุกรูปภาพที่สร้างขึ้นด้วยโมเดลที่เราเลือกเนี่ยก็จะมีภาพเสื้อที่เรา train ไว้อยู่
ใช่ครับระบุตามลักษณะของสิ่งของที่เรา
นะครับ
train นะครับ
อ่า
ถ้าเป็นเสื้อแขนสั้นก็อาจจะเป็นระบุเป็นเสื้อแขนสั้น ไม่ควรที่จะพิมพ์เป็นแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ
อ่า อ่าครับผม
ก็คงจะ gen ออกมาให้เราได้นะ
<laughs> ใช่
<laughs> นะครับ เพราะเราเอาเสื้อแขนสั้นไป train นะครับผม
ครับผม
เราสามารถอัปโหลดรูปภาพที่เป็น reference image ได้นะครับ ที่เราต้องการอยากให้เป็นท่าทางแบบนี้
อ่าโพสอะไรแบบนี้นะครับ
อ่านะครับลงไปแล้วเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้น้ำหนักของ reference image เนี่ยเยอะกว่า prompt ขนาดไหน
Storyboard นะคะ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่เกี่ยวกับเครื่องมือ เอ ไอ ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเรียนรู้ได้ค่ะ อย่างคอร์สแรกนะคะ ก็คือคอร์สเกี่ยวกับการทำภาพนะคะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ เราจะสอนการใช้งาน Midjourney กันค่ะ ซึ่งการใช้งาน Midjourney นะคะ เราจะสอนตั้งแต่การติดตั้งนะคะ รวมไปถึงการใช้งานโครงสร้าง prompt นะคะ การพิมพ์ prompt แบบสั้นง่ายๆนะคะ รวมไปถึง prompt ยาวจัดเต็มค่ะ รวมไปถึงเจาะลึกเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเป็นทางลัดให้เพื่อนๆสามารถทำภาพออกมาได้ถูกต้องตรงตามความต้องการค่ะคอร์สเรียน เอ ไอ Advertising นะคะ หรือว่าการทำโฆษณาโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายทำวิดีโอเป็นนะคะ ก็สามารถสร้างโฆษณาโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ได้เลยค่ะ โดยคอร์สนี้นะคะ เราจะสอนกันตั้งแต่การคิดนะคะ โดยใช้โครงเรื่องแบบไหนนะคะ การลำดับภาพแบบไหนนะคะ รวมถึงการทำภาพนะคะ นำภาพมาเปลี่ยนเป็นคลิปนะคะ แล้วก็การทำเพลงนะคะ โดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ค่ะและคอร์สเรียน เอ ไอ Animation นะคะ ก็คือการสอนทำนะคะ ทรี ดี Animation นะคะ แบบการ์ตูนนะคะ โดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ค่ะ หากเราไม่มีเครื่องมือ เอ ไอ นี้นะคะ เราจะไม่สามารถทำการ์ตูน Animation ได้เลยนะคะ หากเราไม่ได้เรียนรู้หรือเรียนมาค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็จะพาไปเจาะลึกนะคะ การทำคลิป หนึ่ง คลิปนะคะ สำหรับเป็นคลิปการเล่าเรื่องการ์ตูนแบบ ทรี ดี Animation ค่ะ โดยที่จะสอนตั้งแต่การทำโครงเรื่องนะคะ รวมไปถึงการ prompt ภาพออกมาเป็นแนว ทรี ดี ค่ะ แล้วก็การ gen วิดีโอนะคะ โดยใช้ภาพนั้นนะคะ มา gen ค่ะ รวมไปถึงการ lip sync นะคะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการที่ให้ตัวละครนะคะ พูดบทพูดตามที่เราต้องการค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท storyboard ดอท co ดอท ที เอช ค่ะ
เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์แรกก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ นั่งอยู่บนสเก็ตบอร์ด
อ่า
นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเสื้อโปโลที่เรา train มาเลย โดยรวมนะครับโลโก้เนี่ย ถ้าเราซูมเข้าไปอ่ะ detail มันอาจจะยังแบบยุบยิบ
อ่าใช่อ่ะเป็น
นะครับ
detail ตรงบรรทัดล่างนะที่เป็นคำว่าบอร์ดตัวเล็กๆเนาะ
ครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงเนี่ย ยืนคุยโทรศัพท์หน้าหอไอเฟล
อ่าครับผม
นะครับ รายละเอียดของเสื้อเนี่ยก็เกือบใช้ได้แล้ว
อ่าบรรทัดบนนี่คือเป๊ะเลยนะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจจะมีอย่างที่กัดบอกคือรายรายละเอียดเล็กๆเนี่ยที่ยังเจนออกมาได้ไม่ครบถ้วนเนาะ
ภาพต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็นผู้ชายที่กำลังเล่นแล็ปท็อปอยู่ ตัวอักษรด้านบนเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้ว
อ่าใช่
นะครับ คือถ้าเอาไป upscale อีกเนี่ยก็คือชัดเลย
ครับผม
นะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีความผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ
อืม ซึ่งสามรูปภาพที่เราเจนมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
อืม
ซึ่งนะครับพอเราสร้างรูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปรับแต่งแก้ไขรูปภาพเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมโดยกดไปที่รูปภาพที่เราเลือกคลิกไปที่คำว่า Magic Edit ก็จะสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะครับ
อ่า อย่างเช่นแก้ไขนิ้วมือเพี้ยนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
นะครับ อ่า ก็คล้ายๆ InPaint
ครับผม
ในฟีเจอร์ เอ ไอ อื่นๆนั่นเองนะครับ โอเค มาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปที่ผู้ชายกำลังยืนอยู่กลางถนน
อืม
นะครับ <laughs> ทำไมไม่ข้ามถนน
<laughs>
<laughs> โอเค คือรูปนี้ก็ตัวหนังสือ
ครับ
นะครับ โลโก้เนี่ยค่อนข้างไกลออกไป
อืม คือเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือรายละเอียดด้านบนคำว่า story เนี่ยยังชัดอยู่เนาะแต่ว่าคำว่าบอร์ดนี่เละหนักกว่าเดิมอีก
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
มาที่รูปถัดมานะครับ จะเป็นผู้ชายที่ background เนี่ยเป็นทะเลนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถือมะพร้าวอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งรูปนี้ผลลัพธ์ออกมาโอเคมาก เทคตรงคำว่า Storyboard เนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ
ครับ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับระยะของภาพที่เราใช้ train ด้วยนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็ภาพที่ gen ออกมา ถ้าเรา gen ภาพระยะเท่าๆกับภาพที่เราใช้ train
อืม
อ่าผลลัพธ์เนี่ยก็จะออกมาได้ดีที่สุด
ครับผม
นะครับแต่ว่าในภาพนี้ผมก็เพิ่มเทคนิค อีกนิดนึงเข้ามานะครับ เป็นเทคนิคที่ทางแพลตฟอร์ม
อืม
EverArt เขาแนะนำมานะครับ ให้เราเนี่ยปิดโมเดลเสื้อของเราออกไปก่อน
ครับผม
นะครับ แต่เราเนี่ยเลือกเป็นโมเดล Flux หนึ่งจุดหนึ่ง Pro
ครับผม
คือเราสามารถใช้โมเดล Flux ในการ gen รูปภาพอะไรขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ผมก็จะ gen รูปภาพที่เป็นผู้ชายเนี่ย ถือลูกมะพร้าวเนี่ย แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้ออะไรก็ได้
อืม ครับผมคือพร้อมเดียวกัน
นะครับขึ้นมาก่อน ใช่ครับ
อ่า
อ่า ก็คือ gen ขึ้นมาก่อน พอเราโอเคกับรูปนี้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้รูปนี้นะครับเป็น reference แทน
อ่า
อ่า พอเราเป็น reference แล้วเนี่ย ให้เราปิดโมเดล Flux หนึ่งจุดหนึ่ง Pro นะครับ
ครับ
แล้วเปิดโมเดลเสื้อของเราขึ้นมา
ครับ
นะครับ แล้วก็ gen อีกรอบได้เลย
อีกที ครับผม
นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนกับรูปภาพ reference ของเราเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ภาพ reference
ครับผม
นะครับ จริงๆเราสามารถใช้จากที่อื่นก็ได้เช่นกัน
อ่า
นะครับผมภาพถัดมานะครับก็จะเป็นผู้หญิงเนี่ยเดินอยู่ในรันเวย์แฟชั่นโชว์
ครับผม
นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะมีความแบบด้านล่างเนี่ยจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ แต่ว่าโดยรวมเสื้ออะไรพวกนี้ก็ตรงนะครับ
อืม ครับผม
อีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่แบบเหมือนยืนถ่ายแบบเสื้อเลย
อ่า
ก็คือแบบยืนขายเสื้อเลย <laughs> ง่าย
อ่าครึ่งตัวโดยที่ไม่เห็นหน้าเลย
อันนี้คือคือชัดแล้ว
ชัดสุดครับ อย่างที่กัดบอกก็คือยิ่งใกล้ยิ่งชัดจริงๆ
<laughs> ชัดเลย ใช่ อันนี้คือขึ้นอยู่กับระยะ
นะครับ ครับผม
ของที่เราแบบต้องการมาเทรน
อ่า ด้วยความที่สินค้าของเรามันเป็นเสื้อด้วย แล้วก็โลโก้มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ด้วยเนาะบางทีแบบมันอาจจะทำให้การเจน
ครับ
ค่อนข้างยากนิดนึงด้วยความที่ถ้ามันเป็นเฟรมไกล
ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปแบบมีการขยับเสื้ออยู่บ้างนะครับ เป็นผู้หญิงผมบลอนด์จะสังเกตได้ว่าโลโก้เนี่ยก็จะไม่ค่อยตรง
อ่า
ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเรา gen รูปภาพนักแสดงที่องศาเปลี่ยนไปเนี่ยก็อาจได้โลโก้ไม่ได้ตรงขนาดนั้น
เปลี่ยนไป
แต่โดยรวมเนี่ยเสื้อก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ต่อมานี่คือรูประยะใกล้เหมือนเดิมนะครับ
อืมอืม
โอเคเลย พอเอาไป upscale เนี่ยก็คือใช้ได้เลย
ครับผม
นะครับ อย่างรูปนี้อ่ะภาพสุดท้ายนะครับก็จะเป็นภาพผู้หญิงหน้าตรงนะครับ ก็สังเกตได้ว่าโลโก้ก็โอเคนะครับแล้วก็
ครับผม
รูปทรงเสื้อเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ
นอกจากภาพที่ผมโชว์ไปแล้วนะครับ ก็จะมีภาพอื่นๆขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ก็จะมีภาพแบบหลากหลาย ratio เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้งานแพลตฟอร์ม EverArt นะครับ ก็รวมๆนะครับแพลตฟอร์ม EverArt เนี่ยก็คิดว่าใช้งานง่าย
ง่ายมากครับ
ง่ายมากๆ ส่วนในเรื่องของ detail เนี่ยก็ต้องแยกไปนะครับ เพราะว่า
ครับ
มันจะมีในเรื่องของ text ด้วยนะครับที่อาจจะยัง
อ่า
gen ยากหน่อย
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของรูปทรง
อืม
นะครับ สีต่างๆเนี่ยตรงกับที่เราต้องการอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นเสื้อแล้วก็มีโลโก้ด้วยนะ
อ่าใช่
แล้วโลโก้เนี่ยมีเทคค่อนข้างเล็ก มันก็จะมีอันที่ทำได้นะ ก็คือ gen ให้อยู่ในระยะ เรียกว่าไม่ได้แย่ แต่ว่าจะมีในเรื่องของความสวยงามของรูปภาพ
ครับผม ด้วยความที่พอเรา gen รูปภาพออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของรายละเอียด detail ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเรื่องรายละเอียดภายในภาพความคมชัดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สวยมากเท่า Midjourney นะครับผม
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรายังไม่สามารถ config หรือว่าตั้งค่าอะไรได้มากนะครับ
อ่าใช่
เพราะอันนี้คือ prompt ล้วนๆเลย
ครับ
ไม่ได้มีบอกว่าเราจะเอาความเหมือนของโมเดล
อืม
เท่านี้นะประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยจะแบบปรับ weight ปรับ
ครับผม custom มาเนาะ
strength อะไรเงี้ยยังยังไม่มีให้
ครับผม
custom ขนาดนั้น ถ้าพูดในเรื่องของการใช้งานที่แบบสะดวกและง่ายเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ผมก็มองว่าอันนี้ก็ง่ายจริงๆ โดยรวมถือว่าโอเคระดับหนึ่งประมาณนี้นะครับ
อืม
เพื่อนๆชมแล้วคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาที่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ